วันนี้เด็กๆโฮมสกูลวัดพระบรมธาตุดอยผาส้มลงมือทำน้ำมันไบโอดีเซลจากเมล็ดดอกทานตะวัน โดยมีฟลุกที่สนใจศึกษาเรื่องนี้จนเชี่ยวชาญเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้อย่างตั้งใจ เป็นฟลุกคนใหม่ที่แตกต่างจากเมื่อก่อน
เมื่อก่อนค่อนข้างเกเรถ้าไม่ทำการบ้านก็เที่ยวครับ
เหมือนเด็กหลายคนที่เหลวไหลเมื่อไปเรียนไกลบ้านล้มเหลวจากการเรียนในระบบซ้ำเติมทุกข์ของพ่อแม่ที่แบกภาระหนักบนบ่า
จบม.6 เป็นหนี้ 20,000 จบปริญญาตรีเป็นหนี้ 400,000 สุดท้ายก็ไปไม่รอด นี่คือรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดไม่แพ้อบายมุขเลย
พระจึงลุกขึ้นมาจัดการศึกษาแบบพอเพียงเป็นทางเลือกให้กับชุมชนให้ลูกหลานได้เรียนรู้จากฐานชีวิตและความเป็นจริงของครอบครัวชุมชนผ่านการลงมือปฏิบัติจริงคิดได้ทำเป็น หลังจากไปเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์กลับมาการ์ตูนตั้งใจจะทำนาข้าวอินทรีย์จึงขอยืมรถไถที่บ้านมาปรับพื้นที่ทำแปลงนาด้วยตนเองโดยมีพ่อมาช่วยสอน
ค่ะลองมาทดลองดูจุดเด็ดของเขาคือปลูกข้าว1ไร่ได้100ถังเนี่ยค่ะถ้าได้จริงแล้วก็เอาไปให้พ่อแม่เราใช้เปลี่ยนจากสารเคมีไปอินทรีย์เนี่ยค่ะ
ในห้องเรียนของจริงที่มีอยู่หลากหลายเด็กๆถูกท้าทายให้ฝึกคิดวางแผนเพื่อตอบโจทย์ในชีวิตจริงของตนเองและครอบครัวลงมือทำและแก้ปัญหาโดยมีเพื่อนและครูร่วมเรียนรู้เคียงบ่าเคียงไหล่ทำไปด้วยกัน เป็นบรรยากาศของการเรียนรู้อย่างมีความสุขอบอุ่นท่ามกลางมิตรภาพ เมื่อกลับมาถึงบ้านการทำหน้าที่ลูกที่ดีผ่านกิจวัตรประจำวันทั้งช่วยงานบ้านปรนนิบัติพ่อแม่ดูแลปู่ย่าตายายคือสิ่งที่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ดีใจมากเลยค่ะภูมิใจมากที่เขาเป็นผู้ใหญ่และมีความรับผิดชอบ
ไปอยู่ด้วยกันพร้อมนายก็มีความสุขอะเจ้า
มีความสุขครับเราสามารถเลือกได้ครับ
เป็นการจัดการศึกษาที่ทำให้เด็กๆไม่ละทิ้งครอบครัวชุมชนรักและผูกพันเป็นส่วนหนึ่งของถิ่นฐานบ้านเกิดได้สัมผัสคุณค่าภายในตนค้นพบความรักความฝันจากการลงมือทำ ในภาวะที่ปราศจากความเครียดเค้นบีบคั้นเมล็ดพันธุ์แห่งความดีความงามและศักยภาพภายในจึงค่อยๆเติบใหญ่งอกงาม
สามารถที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเราได้เงี้ยค่ะถ้าเราร่วมกันทำเงี้ยค่ะ
ต่อไปเนี่ยเขาจะสามารถพึ่งตัวเองได้ ต่อไปเขาจะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนสังคมได้ประเทศชาติได้
อดีต แก้ไขไม่ได้ครับแม้เสี้ยววินาที ก็เราก็แก้ไขไม่ได้แต่เราจะทำปัจจุบันและอนาคตให้ดีที่สุดครับ